ต่างระหว่าง กับมากกว่าหรือน้อยกว่าผลบวกของ อยู่เท่าไหร่ ผลต่างก็คือเอามาลบกัน 0.08 ก็ 0.0862 ก็ลบกับ 0.8 โอ้ต้องเอา 0.8 ตั้ง ต้องเอา 0.8 ตั้ง 0.8006 ผลต่างก็คือนำมาลบกัน นี่ก็เหลือ 4 นี่ 10 ลบ 6 ก็เหลือ 4 9 ลบ 8 ก็เหลือ 1 อันนี้ก็เป็น 7 ก็เป็น 7 ก็เป็นจุด 7144 กับผลบวกของ 0.0608 แล้วก็ 0.268 0.268 บวกกันก็ได้เป็น 8823.0 นะ ก็ต้องตอบว่ามากกว่า นี่ก็ต้องตอบว่ามากกว่าอยู่ มากกว่าอยู่เท่าไหร่ก็มาลบกัน ก็ จุด 7144นะ ก็ลบด้วย 3288 จุด 3288 อันนี้ลบกันก็เหลือเป็น 10 ลบ 8 เหลือ 2 ก็เป็น 6 เพราะนั้นลงท้ายก็ต้องลงท้ายด้วย 6 เพราะนั้นก็ตอบข้อ 2 มากกว่าอยู่ 0.3856 ก็ตอบเลย